เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ Toyota ท้ายโด่ง รถปี 96 ครับ สวยใสตามนี้เลย สมบูรณ์พร้อมใช้งาน รถบ้านครับ ไม่ใช่รถประมูล พร้อมใช้งานได้เลยครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง 2000 เครื่องดีเกียร์ดีครับ ขับดีวิ่งฉิวเลยครับ บอดี้สวยด้วยคานหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ สีสันเงางามรอบคัน สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสวย นะครับ รถก็สวยครับ สวยเกินราคาอีกนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ บอดี้สวยครับ ช่วงล่างไม่ผุ สภาพดีทั้งคัน สวยเกินราคาครับคันนี้ 39,000 บาทท่านเอง สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ